สวัสดีครับโลโยนี่ผมจะมาสอนเกี่ยวกับเกม Saints Row ไปที่นี่ครับคลิกขวาที่ Network เนี่ยเลือกอันนี้นะครับ อันนี้ ไปที่ Advanced เลือก Advanced Setting ครับ คลิกที่ทำมาชิแล้วเลือกขึ้นไปข้างบนสุดนี่นะครับตรงนี้นะ กดโอเคครับ คลิกที่ฮามาชิคลิกขวาเลือก Property ไปที่ นี่ครับ Internet Protocol อะไรสักอย่างเวอร์ชันสี่ Property ครับ นี่ครับไปที่ Advanced แล้วเราจะไปถูกมาให้ แล้วก็ให้ทำเป็นสี่ โอเค โอเคแล้วก็ไปที่เวอร์ชันหกครับ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ นะครับแล้วก็เข้าเก็บ Saints Row ครับ ก็สักครู่ แป๊บนึงนะ เลือกตรง Co-op นะครับ Co-op เลือก LAN game นะครับแป๊บนึงครับไปที่ Co option นี่ครับให้ปรับเป็น Open to Play นะครับ นี่ให้ปรับเป็นนี่นะครับ ไปที่ LAN game นะครับเราจะเอา save ของเราหรือว่า new game อันนี้จะเป็นการค้นหาเซิร์ฟเวอร์เกมครับ ที่เพื่อนเราสร้างอะไรประมาณนี้ครับ นี่ก็ refresh ครับก็ ครับถ้าจะเล่นกับเพื่อนก็หยุดเกมแล้วก็ความยากครับที่เข้าไปก็เล่นได้เลย นะครับก็ แค่นี้แล้วครับ อย่าลืมครับต้องเข้าทางมาชิห้องเดียวกับเพื่อนก่อนนะครับ ก็แค่นี้ครับบ๊ายบาย